มองด้านในอยู่พอติดตรงเนี้ยรถก็ เข้าโค้งเลย
แหมอันนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านนอกสูตรโบราณกำลังเตรียมตัวสำหรับการที่จะได้ไปขี่ที่สนามมะขามอะอันนี้คือน้องๆน้องๆเต็มเลย โอเคฮะวันนี้เราก็อยู่ที่สี่แยกไฟแดงตังเองครับกำลังเตรียมตัวกันไปสนามมะขามก็เช่นเคยครับเดี๋ยววันนี้เราไปเขาเช็คกัน แล้วไปที่แบบว่าเอ้ยสอนเขาเช็คมีห้าทักษะบอลบอกว่าฟินมาก ไอ้ที่ฟินนี่ไม่ได้ฟินจะไปขี่คือฟินฟังบลูทูธ
เอ้
เอ
วันนี้ไปลุยสนามอะไรสนามดิฟมะขาม ไปกันต่อ
<laughs> ดิบรถมะขามครับ
มากันเยอะ
ลาน drift and Gymkhana
ลานดิบกิมกันนะ
ถ้าตกสองเกียร์มันจะสไลด์ดี
ใช่
แล้วก็จะสไลด์เข้า ตรงสองเกียร์ตรงเนี้ยเบรกหน้าหนักๆท้ายจะได้เบา ให้หน้ามันเกาะไว้อ่ะดึงๆแล้วก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์สไลด์หนักๆแล้วก็เบรก เบรกตรงที่เราเอาอยู่อ่ะเราก็จำไว้ว่าเราเบรกตรงไหนจำจากไอ้ที่บริเวณพื้นน่ะมันมีจุดอะไรเงี้ยดูพื้นดีๆอ่ะ แม้แต่อันเนี้ยเราเราขี่แบบท่าทางธรรมดาดีวิทกับรถอ่ะ พอถึงแล้วก็เบรกเบรกเสร็จแล้วไอ้จังหวะที่เรากำลังเอียงเข้าไปอ่ะแต่เนี้ยสายตาเรามองไล่ไปหมดแล้วนะตอนเราเอียงเข้าไปอ่ะเริ่มเอียงปุ๊บแล้วก็ค่อยๆคืนเบรกนุ่มๆอ่ะ ค่อยๆคืนเบรกหน้าออก ค่อยๆคืนเบรกแล้วก็ไหลเข้าไป แล้วเราก็มองไปเรื่อยอ่ะพอถึงกลางโค้งกลวยมันประมาณตรงเนี้ย แล้วก็ค่อยๆเปิดออกปื๊ด ขาขาออกต้องเปิดเปิดส่งออกไปด้วยนะรถมันจะตั้งรถมันจะบานออกไป พอดีโค้ง ถ้าเราไม่เปิดแรงๆมันจะเหมือนเหมือนเหมือนจะพับรถมันจะไม่ออกรถจะไม่ตั้ง มอไซค์ถ้าเปิดรถมันจะตั้งถ้าปิดรถมันจะพับ นั่นแหละครับแล้วก็นอกลายนอกในนอกเหมือนเดิม ปื๊ดมาแล้วก็เบรกแล้วก็ไหลแล้วก็เปิดออกเปิดออกก็บานออกไปด้านนอก
ดี
แล้วอีกโค้งก็ทำเหมือนกันก็เป็นโค้งลักษณะเดียวกัน
ได้ครับโดยเฉลี่ยออกมาก็มีห้าท่าฮะมาถึงฮะ
นั่นแหละ อืม
ตัดมาโค้งตรงโค้งตรงทำไงฮะพี่ปั้น
ตรงๆ
อันดับหนึ่งฮะหมอบหมอบ
ถ้าเอาครบแล้วก็หมอบ
เวลาหมอบคือตูดต้องไปอยู่ปลายปลายเบาะเลยครับสังเกตตูดปลายเบาะเลยฮะสำหรับอันนู้นอันนี้ก็สุดตูดครับเสร็จปุ๊บเวลาหมอบครับเอาคางอ่ะให้ต่ำไปชนไม้เลยครับ
ก็เป็นเลสซิ่ง ย้ายไปหลัง ก็หมอบให้มิดเลยฮะ
ลองหมอบดูได้ครับ
นี่หมอบหมอบให้มิดเลย
หมอบฮะหมอบให้มิดหมอบให้มิดเอออย่างนั้นเลยฮะ
แหว
อ๋อใครเจอไปอีกฮะไม่ใครเจอไปอีก
เบาะหลังเลยพี่
นั่นแหละฮะนั่นแหละนั่นแหละเบาะหลังเลยหมอบเลยเอออย่างนั้นแหละ
อ่ะโอ้โหนั่นรอดนั่นรอด
อันนี้ค้างติดถังปลายค้างติดถัง
โอ้ racing เลยนะ
โอเคฮะ
หมอไปหมอมองทางด้วยนะ
หมอหมอไปแล้วครับหมอไปแล้ว หมอไปแล้วปุ๊บเราจะทำยังไง
เออ เห็นโค้งแล้วเห็นโค้งหนึ่งแล้ว
เห็นโค้งแล้วจังหวะที่สองคือเบรกฮะเตรียมท่า
จังหวะจัดจัดท่าครับจัดท่าถ้าถ้า
จัดท่า
racing ก็ย้ายก้นมาครึ่งหนึ่ง
โอเคฮะดูตูดครับดูตูด
ยัง ยังไม่ต้องเงยยังยังไม่เงยนะย้ายมารอเลย พอถึงจุดที่จะเบรกปุ๊บแล้วก็เงยขึ้นมานี่ตรงนี้เราก็พร้อมกับกางเข่า
อันนี้จังหวะสองฮะ
และจังหวะที่สามก็คือ change กับ change เกียร์กับเบรกทำพร้อมกัน
ใช่
แล้วก็เบรกหน้าหลังแล้วก็ change บึ้มบึ้มบึ้ม
คือเบรกทั้งหมดที่มี
ใช่ครับบึ้มบึ้มบึ้มสายตาแล้วก็มองไปแล้วพร้อมแล้วรู้ลายหมดแล้ว จังหวะที่สี่ก็ไหลเข้าไป ไหลเข้าไปแล้วก็ค่อยๆคืนเบรกแล้วก็เอียงรถไหลเข้าไปโบ พอถึงกลางโค้งก็เปิดเปิดจากน้อยไปมากอ่ะประมาณว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ยดืดๆเงี้ยแล้วก็ไล่คันเร่งออกไปปื๊ดพร้อมกับบานรถออกไปข้างนอก พอไปถึงข้างนอกปุ๊บจังหวะสุดท้ายก็เก็บคองงอเข่าหมอบต่อ เนี่ยแหละ น้ำน้ำน้ำ แม่ รถสองอ่ะ
เออนั่นแหละครับประมาณนั้นแหละครับ
ให้ให้เสียงเครื่องมันเหมือนเป็นเป็นโน้ตเพลงนั่นน่ะ แต่ออโต้อ่ะมันก็มีแค่บืดบูบืดบูอ่ะเออแต่ถ้ารถเกียร์เต้นได้เลย
พี่ป้านเดี๋ยวลองลองขี่ได้นะพี่
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปลองดู
แต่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 ระวังระวังระวังท่อขูดนะพี่
ยานใหม่ด้วย
ไง
<laughs> คอมา
ปาฮะเดี๋ยวไปในสนามกัน
นะฮะ ไปลองไปลองกัน จัดท่าเบรกเทน มองในมันก่อนแล้วพอเราเราอยู่ในแล้วเรามองออกเลยมองปลายออกโค้งเลยครับ อันนี้มองมองด้านในอยู่พอถึงตรงนี้
โอเคฮะเตรียมตัวต่อไป สามสองหนึ่งไป หนึ่งไป
เดี๋ยวพอมะ
รับสอนขับขี่รถจักรยานยนต์สำหรับผู้ที่เริ่มต้นการขับขี่ ปรับพื้นฐานในการขับขี่ เสริมทักษะในการขับขี่ ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ เพียงแค่คลิกเลย